พี่โตมาอีกแล้ว วันนี้พี่โตมาอีกแล้วนะ วันนี้ก็อยู่กับ Toyota C-HR นะครับ ไมล์ 90,000 ปี 19.20 สีเขียวมิ้นท์พิเศษนะครับกลางวันสีหนึ่งกลางคืนสีหนึ่งนะคันนี้รับสติกเกอร์ใส่มาทั้งคันนะครับ เป็นสติกเกอร์กันรอยนะครับ ภายในได้โทนสีดำหลังคา black top กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามี blind spot นะครับ มี Adaptive Cruise Control นะครับ มีช่วยแจ้งเตือนการออกนอกเลนเซ็นเซอร์นะครับ 8 จุดสำหรับรถรุ่นนี้ ด้านหน้า 4 ด้านหลัง 4 นะครับ ใครสนใจนะครับ ไปชม detail พร้อมกันนะ น่าใช้งานมากนะสำหรับคันนี้ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะครับ อยู่ผมเนทอโต้นะเอาตัว C-HR นะครับ สีเขียวมิ้นท์ นะ แต่บรรยากาศอึมครึมมากเลยนะวันนี้ ฝนน่าจะตกแหละหลาย ๆ ที่น่าจะตกนะในกรุงเทพ แต่ที่มีนบุรียังไม่ตกนะครับ วันนี้อยู่กับ C-HR นะ 1.8 Hybrid High นะเป็นสีเขียวมิ้นท์หลังคา black top นะครับ ตัวนี้เป็นรถประหยัดน้ำมันอีกรุ่นหนึ่งนะครับ warranty ก็ 10 ปีเหมือนเดิมนะตัวแบตเตอรี่ นะครับ นะคันนี้เป็นตัวท็อปสุดนะครับของ C-HR เลยนะครับ ราคา 639,000 บาท นะครับ ปี 19.20 นะครับ โลโก้ด้านหน้าเป็นโลโก้เต็ม เพราะว่าตัวนี้มีตัว Adaptive Cruise Control Lane Keep นะครับ ไฟตัดหมอกมีให้ระบบส่องสว่างของคันนี้นะครับ เป็นตัวไฟ projector lens นะครับ พร้อม Daytime Running Light นะครับ และไฟเลี้ยวของเขาเนี่ยเป็นแบบ Sequential นะ เป็นแบบ Sequential นะ ไฟวิ่งวิ่งอยู่เส้นด้านบนนะ ข้างล่างเป็น Daytime นะ เป็น Sequential นะ ไฟเหมือน Legender ถ้าใครนึกไม่ออก นะ เซ็นเซอร์ด้านหน้าฝังมาให้ 4 จุด เซ็นเซอร์ด้านหน้าฝังมาให้ 4 จุดนะครับ กันชนแนบสนิท กันชนแนบสนิท นะครับ ดิสเบรก4ล้อ นะครับ ดิสเบรก4ล้อ นะครับ รถสวยๆเลยพี่ ดิสเบรก4ล้อ นะครับ นะ ดิสเบรก4ล้อสวยๆเลยนะ ชุดกันชนแนบสนิท ชุดกันชนแนบสนิท นะครับ แล้วก็มีติดไอ้นี่มาด้วย กันรอยที่เป็นเขา wrap สติกเกอร์ใส่มานะ ก็กันหินกันอะไรแบบนี้นะ ตัวล้อแม็กเนี่ยเป็น two-tone นะครับ เป็น two-tone มีคิ้วล้อมาแบบนี้นะครับ รับกับประตูนะครับ ยาวไปถึงด้านหลัง ยาวไปถึงด้านหลัง นะครับ นั้นมันทำให้รถเนี่ยดูออกเป็นทรงแบบ crossover นิดนึง ออกเป็นทรง crossover นิดนึง นะครับ โลโก้ไฮบริดอยู่ครบ นะครับ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะครับ ตรงปลายมีไฟเลี้ยว นะครับ ตรงปลายมีไฟเลี้ยว นะครับ ตรงปลายมีไฟเลี้ยวให้ นะครับ นะ cover เป็นสีดำแล้วก็หลังคาเป็น black top หลังคาเป็น black top นะครับ ภายในสวยนะครับสำหรับคันนี้ประตูทุกอย่างเดิมหมด ประตูทุกอย่างเดิมหมด นะครับ ดูนะประตูใหม่มาก นะครับ เม็ดอาร์คครบ นะครับ เดิมๆสวยๆนะครับ ดูคมสันชัดเจนนะเหลี่ยมสันครบถ้วนหมด นะครับ นะเบาะได้เป็นเบาะหนังนะครับ แต่ว่า C-HR เนี่ยจะไม่มีเบาะไฟฟ้านะ จะได้เป็นเบาะ manual นะครับ แต่ว่าสวยสะอาดเลยคันนี้ปี 19.20 ได้เป็นสีพิเศษ นะครับได้เป็นสีพิเศษ นะครับคือเป็นสีเขียวมิ้นท์มันถ้ามองกลางคืนก็เป็นอีกสีหนึ่งกลางวันก็เป็นอีกสีหนึ่งเนาะ ตัวแอร์เนี่ยเป็นอัตโนมัตินะครับเป็น dual zone นะครับเกียร์เป็น CVT คอนโซลตรงกลางนะของ CHR เนี่ยจะเหมือน Honda HR-V นะครับมันจะมี ความยาวเนาะแล้วก็จะสูงขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะรถคันนี้เป็นปี 19.20 ใครหาอยู่นะรถคันนี้นะผมบอกเลยว่าประหยัดน้ำมันมากๆนะอัตราการสิ้นเปลืองน้อยมากนะครับใครสนใจนะครับติดต่อได้เลยนะครับ096 535 5153 096 นะครับ535 5153ที่ดูข้างใน สวยกริปแบบนี้พี่ สวยกริปแบบนี้พี่ นะ096นะครับ535 5153มาเดี๋ยวผมดูดึงเม็ดอาร์ให้ดู นี่ ดูแถบสีเขียว เป็นไงครบไหม ครบถ้วน ครบถ้วน นะครับ ครบถ้วนประตูสวยกริปสวยปิ๊ง นะครับ เหลี่ยมสันชัดเจนนะครับประตู นะครับไม่มีบุบไม่มีเบียด นะครับเป็นอีกหนึ่งจุดสังเกตนะสำหรับขอบประตูเนาะสำหรับใครที่ต้องการแบบ ซื้อรถ สวยๆแล้วคือ CHR เนี่ยพวกเหลี่ยมมุมทุกอย่างเยอะมากเลยนะ ประตูก็ไม่ใช่ประตูธรรมดานะมันจะมีเว้ามีเหลี่ยมสันประตูเนี่ยคือถ้ารถเคยเกิดอุบัติเหตุนะครับเปลี่ยนอย่างเดียว ไม่สามารถเคาะได้แน่นอนถ้ามาแบบนี้ดูดีไซน์ดิ เหลี่ยมสันชัดเจนทุกอย่างคมกริบหมด นะครับเซ็นเซอร์ด้านหน้า4จุดเซ็นเซอร์ด้านหลังก็4จุดเพราะฉะนั้นคันนี้ฝังเซ็นเซอร์มาให้ทั้งหมด8จุด นะครับร้องระงมทั้งคัน 1.8 Hybrid High ไฟท้ายเป็น LED โคม smoke นะครับเป็นเม็ดๆเลย นะครับ ฝาท้ายเนี่ยเป็นเปิดปิด manual ฝาท้ายเนี่ยเป็นเปิดปิด manual นะครับ สวยๆนะ 1.8 Hybrid High คันนี้นะใครสนใจนะครับ096นะครับ535 5153 096นะครับ535 5153ที่รีบติดต่อมาได้เลยกับ CHR สีเดิมทั้งคันที่รถเนี่ยมี warranty นะครับแบตเตอรี่ไฮบริด อยู่นะครับ10 ปีถึงปี 2029 นะครับแล้วก็ประกันเครื่องยนต์และเกียร์จากบริษัทเราอีก1 ปีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินอีก1 ปี CHR มันจะกึ่งเป็นรถสไตล์แบบแฮชแบ็กนะ แต่ฝาท้ายพอเปิดขึ้นมาแล้วกว้างมากแล้วก็สูงมาก นะพอดีน้องกำลังไลฟ์สดกันอยู่นะกว้างมากและสูงมากนะแต่ผมพาเช็คโครงสร้างด้านท้าย ของ CHR คันนี้ นะครับ เป็นอาร์ครบ นะครับครบถ้วนหมด นะครับดูเดิมครบหมดพวกนี้นะครับตึ๊ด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 แล้วก็ หัวน็อตไม่มีขยับ หัวน็อตไม่มีขยับนะครับน้ำตัวรถคันนี้ปี 19.20 ปี 19.20 ราคาค่าตัวเพียง 639,000 บาทที่ดูพวกหัวน็อตใช่ไหมแล้วดูพวกรอยต่อหลังคานะ เนี่ย เดิมไหม สวยปิ๊งเลยนะคันนี้นะครับ แล้วเรารับประกันโครงสร้างให้นะครับตลอดอายุการใช้งานนะครับรถมีประกันเครื่องยนต์และเกียร์ให้1 ปีเนาะสำหรับ รถทุกคันแหละไม่ว่าจะเป็นไฮบริดหรือรถธรรมดานะครับเราก็มีประกันเครื่องยนต์และเกียร์ให้ นะครับ นะรถสวยๆแบบนี้นะรอพี่อยู่นะติดต่อได้เลยนะครับ 0965355153 กับ Toyota C-HR 1.8 Hybrid Hi สีเดิมทั้งคันนะ wrap สติกเกอร์ใส่มาเรียบร้อยแล้ว wrap สติกเกอร์ใส่มาเรียบร้อยแล้วนะครับ สวยปิ๊ง สวยปิ๊งนะพวงมาลัยนี่เป็น multifunction นะ cruise control adaptive cruise control lane keep แจ้งเตือนการชนด้านหน้านะครับแล้วก็เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 96,333 กิโลครับ กับ Toyota C-HR 1.8 Hybrid Hi คันนี้นะครับใครที่สนใจนะครับผมบอกเลย C-HR ผมมี 5 คันพี่สีขาว 3 สีน้ำเงิน 1 แล้วก็สีเขียวมิ้นท์1คัน ยังว่างทุกคันไมล์หลักหมื่น นะมีคันนึงจัดโปรโมชั่น 559 ให้แต่คันนั้นไมล์หลักแสนนะครับยังไงผมฝากคันนี้ไว้ด้วยนะครับ 1.8 Hybrid Hi Toyota C-HR ประหยัดน้ำมัน 20 กว่าโลลิตรประกันแบตเตอรี่ไฮบริด 10 ปีครับ